สวัสดีทุกคนนะครับผมก็นี่นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บอย kyoyakungz อีกเช่นเคยนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะไม่ใช่เจ้าใหม่นะถ้าเป็นเจ้าใหม่ก็จะเป็น
โอ้เกี่ยวเกี่ยวอย่าโยกอีกโอ้ยจ้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่โอเคนะครับวันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block Future นะผมสู้กับปีใหม่นั่นเอง
เย้ปีใหม่แล้ว
ไม่ใช่วันนี้เรามาสู้กับปีโป้ม่วงกันนะครับ
แต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลยมีอะไรเลย
นี่ไงยืนเต้นอยู่
ไม่เห็นมีอะไรเลยกูยังเห็นเป็นไม่เห็นมีอะไรเลยเออไม่ไม่มีอะไร
เดี๋ยว มันอ่านว่าปีโป้ม่วงนี่บ่าบอยเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปมันอ่านว่าปีโป้
ไม่ไม่ ปีโป้มั่ว <laughs> ไม่ต้องเอาไม่ท้อ
เอาเหรอไม่รู้ <laughs> วันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block อนาคตกันเองมาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเราจะแลกก่อนเปิดนะฮะเราจะแลกกล่องกันสักวันหนึ่ง
เอ้า เฮ้ย
วางวางวางเอาของกูของกูข้างบนนะหนึ่งให้กูเปิดก่อนให้กูเปิดก่อนอ่ะเปิดละโอเค
เออ เออ
โอ้โหแอปเปิลกับ
เฮ้ย
stick โอ้โหไปคืนเลยไป กล่องของเรา นะฮะเปิดตามปกติได้เลย ปึ๊บอุ้ยชุดเกาะ
เฮ้ยกูได้อันมา
นี่ไงชุดเกาะ
อย่าไปรู้
<laughs> อุ้ยบินได้ด้วยว่ะ
เอาดิกูไม่ดาบนะ กูไม่ดาบนะ
มันมันตีไกลได้หรือเปล่าเนี่ย อะไรอะอะไรเปิดต่ออุ้ยบอยก็ได้หมวกเหมือนกันนี่ป่ะ
ไม่ไม่
หมวก
ไม่แล้วเว้ย
อ่ะต่อไปอันนี้อะไรเนี่ยบีคอน เบคอนไม่ใช่บีคอนนะฮะ กินแล้วขุดเร็วอุ้ยขุดเร็วมากเลย
ฮะอ๋อ
ไม่เร็วเลยอ่ะไหนขุดเร็วตีเร็วแค่นี้เอง
เฮ้ยกูได้นี่แล้วชนะแล้ว
ได้อะไรอ่ะเฮ้ยได้ชุดเกราะเหมือนกัน อุ้ยอะไรฮะอะไร damage เท่าไหร่ damage เท่าไหร่
เก้าพันแปด
เจ็ด อ๋อเก้าพันแปดโอ้โหเก้าพันแปดตีไม่เข้าอุ้ยแต่ว่าเกราะจะแตกลืมดูเลยเกือบแล้ว
อยากกอดแตกอยากกอดแตกก็บอกได้นะครับ
อะไรฮะแล้วอ้าวอ๋อคือไอ้หมวกมันดีกว่าเว้ยมันเออ
ได้ด่าเก้าพันแปดจะเอาสักเล่มเปล่า
ไม่เอาแล้วไม่เป็นไร เรากินปลาทอง
วันนี้เป็นคนดวงคือเขาจะบอกแบบคือ
คืออะไร
วันนี้ไม่ว่าจะกี่วันไหนเราก็เป็นคนโชคดีอะ
มันเพิ่งเริ่มเองอย่านะอย่านะระวังใจดับเนี่ยเยอะแล้วเกมแคสนะบอกไว้ก่อนเตือนไว้แล้วนะ
ช่างมันเลยเกมแคสผมว่างทั้งวันวันนี้อ๋อ
ประเด็นคือหมวกนี้มันมันดีมากๆเลยนะคือมันสามารถกันดาบได้ damage เยอะแต่ว่ามันแตกง่ายมากเลยแต่ชุดเกราะนี่คือมันไม่กันอะไรเลยอ่ะ อุ้ยได้ชุดเกราะนี่อีกแล้วชุดเกราะเดิมไปเนี่ยโอ้ยมันแค่เพิ่ม speed เอง อ่ะได้ชุดเกราะใหม่ละชุดเกราะ Two Color เหรออุ้ยอันนี้ก็ดีไม่รู้จะแตกง่ายหรือเปล่านะ
ลองปะล่ะ
จะลองอีกเหรอ
ลองก็ได้นะ
อย่าลองเลยนะนี่ไง
ลองเถอะนะ
อันนี้นะฮะความแข็งแกร่งหนึ่งร้อยสามสิบ Attack Damage
ข้าบอกให้เจ้าลองไง
ไม่ลอง เฮ้ยยากแล้ว
จะลองไหมถ้าไม่ลองกูบังคับแล้วนะ
หุย ยาดีเนี่ยสีเขียวน่าจะดีนะเพราะว่ามันอุ้ยก่อแดงเมื่อกี้ก่อแดงเข้าตัวบอยไปอ่ะเออ
เนี่ยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเข้ามาใกล้กูงี้ใจไม่ดีเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยก่อแดงก็กากแต่ว่าเสื้อสวยดีใส่นั่นแล้วกันใส่บล็อกเสื้อสวย
ไม่มีอะไรเลยวะให้มันไม่ได้อะไรเลยวะที
เดี๋ยวเหมือนรีบอะในกล่องไม่มีอะไรเหรออุ้ยได้ดาบอีกแล้ว
ไม่มีอะไรเลยเราได้เหลือกี่กล่อง
ตอนนี้เหลือหกสิบสองนี่ดาบมันเดิมไปเนี่ย damage สี่พันสูงสุด อุ้ยได้ดาบมันบอยแล้ว ultimate อะไรเนี่ย
เย้แม
ultimate fantasy soft โอ้โหเอฟเฟกต์อย่างเยอะ
่
โอ้ <laughs> เรียบร้อยแตก <laughs>
ไอ้เหี้ยดูมึงดีจังวะ
อะไรก็บอกแล้วไงว่าเพิ่งแค่เริ่มนี่เดี๋ยวตัดไม้มาบวกนะฮะเดี๋ยวเราจะคราฟทองมาบวกกันนั่นเองบล็อกทอง ดูซิว่าเราจะได้อะไรกัน มาได้บล็อกทองแล้วแล้วก็ใส่ไป กล่องหกสิบบวกปึ๊บอุ้ย ได้นี้มาเป็นโทเทมนะครับสามารถปาได้ ผมคิดว่า
โอ้ยอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่าเลยที่ปะปามึงหยุดเดี๋ยวนี้อย่า
เดี๋ยวนะ มันมันใช่เดี๋ยวนะ อ๋อเออคือมันคือโทเทมปาแหละมันไม่ใช่เครื่องรางตอนแรกนึกว่าเป็นเครื่องราง ทำไมบอยไม่อยากโดนเหรอ
ลงปลาดิมา
อุ๊ยอะไรอ่ะ อู้ damage เจ็ดพันแต่ว่าดาบเขียวเราดีกว่านะฮะแต่ว่าเอฟเฟกต์แบบเยอะกระจุยกระจายมาก ปึ๊บแอปเปิลเขียวอีกแล้ว โอ พี Green Apple ที่บอยได้ตอนแรกโอ้ย <laughs> เออก่อเกือบแตกเอ้ยก่อจะแตกอยา <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้ไม้กูตีแต่ดีๆ
ระวังระวังงูจกขานะ อันนี้หมวกอะไรเนี่ย
ก็แต่ยัง
แตกแล้ว
เฉียบ
ทำทำไมอ่ะ
หมันไส้มึงส่วนตัวตอนแรกมึงฆ่ากู
เอาไอชิบหายมึงก็ฆ่ากูก่อนนะมึงตีกูก่อนนะชิบหายฮัลโหล
ใครตีมึงมากมึงใส่ร้าย
ดาบเขียวตอนแรกที่มึงได้มึงตีกูรัวมากเลยนะ ปึ๊บได้นี้มาอีกแล้วเจ็ดพันเหมือนกันครับผมอันเดียวกันเลย อันนี้อะไรเนี่ย damage เก้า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  ทำอะไร
ทำอะไร
ทำอะไรมึงทำอะไร
อ้ากูยังไม่ทันทำอะไรเลย มึงใส่ร้ายก
มึงทักพิมพ์อะไร
ู อะไรกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เพลงอะไรเนี่ย ทิ้งไปนะ ปึ๊บกล่องโอ้แอปเปิลทองกับเพชรโอเคเอ้ย
พิมพ์อะไรวะไม่ได้พิมพ์อะไรซะหน่อย
ไอ้บอยปึ๊บอุ้ยกางเกงเอ้ยไม่ใช่กางเกงรองเท้า
โอ้ยกูได้ชุดเกราะมาตาแล้วมาดิปะ
บลูบูทฮะ
กูได้ชุดเกราะมาตาแล้วมึงตีกูไม่เข้าแล้ว
ชุดก่อเพชรเนี่ยนะ
เออมันอมตะไม่รู้เหรอ
<laughs> แตกหมดเลย
อมตะไอสัตว์
ถ้ามึงเอามาตากกันกูก็เอามาตากเหมือนกันเนี่ยกูใส่ครบเซตเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยนี่ไงรองเท้าเขียว รองเท้าเขียวสุดโหดเอาละครับกลับมาอีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้อยู่เกมมันก็ crash ไปนะเพราะว่ามัน crash เพราะว่าเราใส่ไอ้รองเท้าสีเขียวเนี่ยครับซึ่งเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่รองเท้านี่อีกแล้วนะผมเราต้องเก็บไว้นะครับฮะ
รองเท้าไหนวะ รองเท้าไหน
รองเท้านี่มาดูห้ามใส่นะเนี่ยรองเท้าเนี่ยดูไว้ก็พอไม่ต้องเก็บเนี่ยแค่ดูโอเค
รู้ไหมว่าทีมันเปิดไปประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคนโอ้โหนานมากเลยอะ
อืมได้ชุดเกราะเขียวป่ะ
กูไปชด
ไม่ไม่รู้ว่าใส่ชุดเกราะเขียวอ้อย
อย่าใส่
ไม่เป็นไร
อย่าใส่
อ๋ออย่าใส่อ๋อไม่ได้ใส่แล้วแต่ว่าใส่หมวกมันไม่เป็นอะไรเลยนะเราควรจะใส่หมวกได้มั้ง
อย่าใส่ อย่าใส่
<laughs> เออรู้แล้วนี่
ดีมากเฮ้ยรู้ตัวว่าที่นี่ใครคุมฮะ
ทำไมมันไม่มีระเบิดเลยเราเหงาเนี่ยสงสัยเราต้องกลับไปเปิดสงสัยเราต้องกลับไปเปิด Lucky Block ที เอ็น ที แล้วคิดอ้าวแล้วไหนกล่องกูเนี่ย
เอาไปเอาดาบไป
<laughs> โอเคดาบนี่มีแล้วก็ที่ใช้อุ้ย damage หมื่นหนึ่งแต่จริงๆเราใช้ดาบเขียวก็ได้นะ
เล่นเยอะ
คือ
กูไม่ได้อะไรเลยกูเลิกเล่นแล้วนอนละ
บอยถ้าเราถือดาบเขียวสองคนอันเนี้ยบางทีเกมอาจจะ crash ก็ได้นะ
ลองถือดิ
แน่นอน อย่าถือถ้าแบบใช้ตีสองคนนี่แฮมเบอร์เกอร์เก็บไว้กินนะฮะเดี๋ยวบางทีกินเยอะเดี๋ยวเกมว่า crash อีกนะฮะเกม Minecraft มันก็อย่างนี้แหละนะครับทำใจโอ๊ยร่วง
เฮ้ยที่
บอยกูลงมาข้างล่าง <laughs> เดี๋ยวไม่ดูทาง
ว้าย
<laughs>
เฮ้ยเปิดข้างล่างดีกว่า
ปึ๊บเร็วเท้าใหม่กันแล้ววะทิ้งทิ้งลงน้ำแม่น้ำไปเลยห้ามเก็บมานะ
I am
ไอแอมอะไร โอ๊ยบัง
your father
เฮ้ยทำไมของมันเกลือจังเลยอ่ะมันไม่ drop ของดีเลยอ่ะบอย
มันไม่ได้เกลือไว้มึงกาก
แปลกมากเนี่ยอย่างชุดเกราะเนี่ยดีนะฮะโอเคเยี่ยมเลย นี่เรามีสองอันละปลาแม่งเลยเอาปลาไม่โดนดิกูโอ๊ย ทำอะไรอ่ะอ๋อตัดไม้ปึ๊บ อะไรอ่ะ butter เหรอ butter คืออะไรบอย
เนย
เนยเออใช่เนย เออลืมเหมือนกัน butter
เออ
<laughs> อุ๊ยอะไรอ่ะ
อย่าป่ะ
มันปลาไม่ได้
อ๋อ
อ้าวปลาได้เอาไม่เป็นไรเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยของแต่ละอย่าง ดาบม่วงครับผม damage อุ้ยดาบเท่ดีป่ะเราทิ้งดาบนี้ไปดีกว่าไม่เท่เลยนี่ดาบเท่ไหมล่ะนี่
เอาอะไรเหี้ย
โอ้ย มันตีไกลอะไอ้ดาบมันอะ
เฮ้ยแลกกู
มาครับใกล้หมดแล้วเราเหลือยี่สิบสามกล่องหมวก diamond ทิ้งไป
ดาบนี้ไม่ได้ตีไกลแค่กูใส่ชุดเกราะตีไกลเหรอ
ใช่เหรอมันเป็นที่ดาบ
ไม่เว้ยเห็นไหม
อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียง
เนี่ยนี่กูมือมึงตีมึงยังไงนี่เลยอย่าอย่าเถียง
โอ้ยมึงตีก็มาเก็บของเนี่ยชิบหาย
เก็บไปเลยขยะหมอขยะขยะอย่างมึงขยะ
ไม่มึงมึงอะขยะ
มึงเป็นขยะ
ปึ๊บโอเคได้หมวกมาแล้วเกือบจะครบเซตแล้วนะครับเราขาดแค่เสื้อใช่ไหมใช่ใช่ขาดแค่เสื้อ
ถึงอะไร
วิแร่โอ้ย แร่ม่วงมันบอกว่าเป็นระเบิดป่ะไปไหน
แม่งเอ้ย
ใจเย็น เอ๊ะวางเปล่าปึ๊บใกล้หมดแล้วนะบอยเสร็จกูปั๊บ อ่ะ
โอ้
โอ้ยแค่นี้เองเหรอโอ้ย
คิดภาพตะระเบิดตุ้มตามไม่ไม่เท่เลย
อุ้ยอุ้ยบอยได้หมวกเหลืองแล้วหมวกเหลืองดีนี่หว่าก็ว่าทำไมบอยมันใส่สีเหลือง แสดงว่า
สีเหลืองอะไรหมวกหมวกที่กูใส่คือสีม่วงเสื้อกูใส่คือสีเหลือง
ฮะ ไหนดูหน่อย เออว่ะ แล้วสีม่วงดีไหม
ไม่รู้
ดูไม่ทันสังเกตไงเห็นเสื้อสีเหลืองก็นึกว่าแบบหมวกจะสีเหลืองอะไรเงี้ยโอ้ได้เครื่องรางมา
ไม่รู้
เยี่ยมไปเลยอะไร
ที มึงอยากได้อะไรที่มันตุ้มตามตุ้มตามอะอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ปั๊บเรียบร้อยอ้าย โอ้ยตกใจหมด
โอ้ไม่ตุ้มตามเลยไม่เท่
อุ๊ย อะไรอ่ะ
เลยอ่ะ
อ๋อมันคือแร่นะครับเดี๋ยวเราลอง craft ดูเนาะเผื่อทุกคนอยากรู้นะครับ
โอเคเราก็เปิดเสร็จกันแล้วเราไปเจอกันตอนจะของเสร็จกันไป
มาเรามาลอง craft ดูอ๋อ แร่สีเหลืองนี่หว่าเนี่ยแร่ดีแร่ดี นี่
ได้ไหน
ชุดเกราะสีเหลืองไงครบเซตเลยเนี่ย ปาบปาบ ปาบอือเอฟเฟกต์ตันครับผมตันอย่างนี้เกม crash แน่นอน เผาๆบ้าง ปึ๊บ โอเคใกล้หมดแล้วนะแล้วก็รีบเปิดให้มันหมดไปเลยแล้วกัน
น่าวะรูปร่างหน้าตาแรกเป็นไงวะ
เอ่อไปเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบนี้นี่
โอเคเห็นแล้ว
เฮ้ยเดินแล้วเป็นทรายเหรอ
ไม่เฟี้ยวเลย ใส่ชุดสีเขียวด้วยเหรอเฟี้ยวกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวเราลอง craft แร่ดูนะว่า craft ดาบไปหรือเปล่าไม่ใช่ craft แร่พูดผิด แป๊บหนึ่งขอลอง craft ดาบดูก่อนนะครับผมคิดว่าน่าจะ craft ได้นะ
ผมคิดว่าน่าจะครับได้นะ
อ๋อนี่ไงมันได้เป็นดาบสีม่วงนะครับ Purple สาม ดี ใส่ก็ก่อนสีเขียวในเกม crash อีกที่หาย รอมีเมฆใส่ครบเซตเลย โอเคผมเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับปีโป้ม่วงกันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จนะผมพร้อมที่ไปสู้กับอะไรนะปีโป้ม่วงกันแล้วนะครับผมแล้วเกาะเหลืองกูหายไปเลยนะเกาะเหลืองหายโอเคไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวถอดออกใส่ชุดเกาะสีฟ้าพอนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปสู้กันนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไปเราสองคนนี้ผมไว้ไว้เจอกันคลิปหน้าไม่ใช่แล้วก็ส่วนเจ้ายอดก็ที่ก็ใช่เหมือนเดิมเนาะบอยดูดิเดินแล้วมันเป็นทรายด้วยดูดิเห็นเปล่า
เยลโล่ก็เท่
นี่ โอเคมาพร้อมแล้วไปสู้กับปีขอกินแร่ก่อนมีจะกินแร่โอ้ยโอ้โหแค่นี้เอฟเฟกต์ก็ตันละผมกลัวเกม
เพื่อนผมแม่งผมเพื่อนผม
crash นะผมขอเคลียร์เอฟเฟกต์ก่อนละกันเพราะว่ากินแฮมเบอร์เกอร์มันเยอะเกินไป อ่ะเบคอนละกัน
นายนายกลัวเหรอวะดูเราดิเราใส่ชุดเต็มยศเรายังไม่กลัวเลย
เออ มาพร้อมแล้วไปสู้เลยดีกว่ามาครับปีโป้ม่วงปีโป้ม่วงมาแล้วโอ้
โอ้ มาดิมาดิมาดิมาอ่ะ
โอ้ shit ปีโป้ม่วงอยู่นั่น
กระตุกกระตุก
โอ้โหวิ่งอย่างเร็วนะครับปีโป้ม่วง
ตายแล้วมัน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 ตายแล้ว
ยังโอ้ยมองไม่เห็น
หมายถึงกลัวแหลกแล้ว
โอ้โหอึดจัดเราไม่กล้าใช้ดาบเขียวนะไอ้ที่ damage เยอะเดี๋ยวเกมมัน crash นะครับโอ้ยแหลกแหลกปีโป้กูแหลกเออ โอ้โหปีโป้อย่างเดือดเลยฮะ อ๋อเราตีไกลอยู่นี่บอยเอาเรียบร้อยตายแล้วโอเคมาต่อไปเรามาสู้กันดีกว่านะบอย
ไม่รู้ว่าตายเพราะอะไร
ตายเพราะอะไรโอ้โหดาบเขียวมาพร้อมแล้วสู้กันเลย
โอ้กูตุกอ่ะกูตุกมากเลยกระตุกเพราะอะไรวะ
มา มาไม่รู้แต่มาสู้กันดีกว่า มามามาโอ้ย
กูไม่ได้โกงนะกูไม่ได้โกงนะมึงไม่ใช่เอง
อะไรฮะแล้วไงใครสนฮะใครสน ใครสนเออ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  เอาอ้าวเรียบร้อยผมชนะ
อ้าวยินดี
ทำไมแพ้
ยินดีด้วย
จะบอกว่าจริงๆนะครับเราเป็นอมตะเพราะว่าเรามีเครื่องรางนี้นะครับผมก็ถามว่าทำไมถึงรู้นะก็ดูนะ ไม่ตายเห็นนะดูดูดูบอยหันหลังมาดู
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
เห็นไหมไม่ตาย <laughs> คือบอยแพ้ในตอนสู้กันแล้วอะโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเราสอนคอยผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
ยินดีด้วยเพื่อน บ๊ายบายครับซ้ำหน้าผมนะคะท้องผมอยู่ตาลี